โค้กอยากอยู่ใกล้น้องโค้กอยากอยู่ใกล้น้อง ขนุนกลัวครับจะมาทำไมใกล้แท้ขนุนว่า โอ้ยดอกขนุน เอาขนุนจับหางพี่หน่อยสิขนุน เออ อ่าไฟโคกจับหางน้องแล้วไฟโคกจับหางน้องแล้ว รักกันรักกันกินหญ้าแปลงเดียวกันก็รักกันเลยเนาะ เออหันมาวะขนุนหันมาวะเอ้ยขนุนนี่ ให้คุ้นเคยกันนะคะแม่แม่สิให้คุ้นเคยกัน โอ้ย โปรดติดตามตอนต่อไปว่าจะเป็นยังไงทีนี้อู้ พลายโค้กแม่สีเส้นเอ็นขาหลังนี้อุ้ยเยอะมากเลย เส้นเลือดเส้นเลือด แบบโผล่ออกมาเห็นแบบ ชัดๆเลยนะคะนี่แข็งแรงมาก ขนุนหันมาว่ะขนุนเอ้ยขนุน สัมผัสพี่เขาน้อยนี่ จับงาพี่เขาหน่อยนี่จะได้งายาวๆเหมือนเขานี่ ขนุนว่าออกไปได้แล้วมั้งขนุนว่า เอาออกไปเหอะควันโอ๊ตขนุนว่า เออเออไฟโคกทำอะไรน้องล้วงอะไรของน้องน่ะนะ สักยันให้ขนุนแล้วขอโนต เขียนอักขระลง บนหลังพายขนุนว่า ให้คำให้คูณเขาว่า โคกรักน้องโคกรักน้อง ไปเหอะพี่โคกเอ้ยไปเหอะน้องหายใจไม่ทั่วท้อง เออ เออไปแล้วขนุนไปแล้วพอโคกไปขนุนหันหน้ามาเลย ไปเหอะไปเหอะขนุนว่าเออ นั่งมองพลายขนุนดูพอโน้ตนั่งมองพลายขนุน หันหน้ามาแล้วแต่เวลาพลายโค้กหันหน้าหานี่เขาจะหันหลังให้เลยนะคะนี่ขนุนอ่าเออเออนั่นแหละจับจับพี่หน่อยจับพี่หน่อยจับจับจับ จับหางดึงเลยขนุนโอ้จับขาหลังจับขาหลัง สร้างความคุ้นเคยกันนะคะแม่แม่ เอฟ ซี เออ นี่อนาคตข้างหน้าได้ออกงานคู่กับพี่พี่โค้กแน่นอนขนุน เออจับหางพลายโค้กแล้ว เออเช็ค เช็คความสูงของพี่โค้กนะคะขนุน มีเพื่อนมีเพื่อนแล้วขนุนไม่เหงาแล้วขนุนไม่เหงาแล้ว ขนุนว่ายังดีกว่าเจ๊พลทิพย์อยู่เอ้ยเจ๊วาดอยู่ขนุนว่า ไปแล้วพี่ชายไปแล้วพี่ชายไปผูกแล้วนุน เออรู้จักกันไว้ ก็ได้อยู่ด้วยกัน ก่อนจะล็อก อ่า ก่อนก่อนควานจะลงก็ ล็อกคอพลายโค้กไว้เหมือนเดิมก่อนนะคะนี่ไว้ล็อกคอไว้ตรง ที่เสา เออสูงมาก เออ แค่โซ่ก็สุดยอดแล้วพลายโค้กนี่ ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะแม่แม่ เอฟ ซี สำหรับพลายโค้กแล้ว วางที่นาขี้ โอ้ยมานี้ก็อยากมาเล่นแต่กับช้างนะคะนี่ช้างก็ไม่อยากเล่นด้วย ตัวเล็กเกิน อากาศก็ร้อนมากเลยนะคะนี่ ให้ชาวนาได้หว่านข้าวบ้างนะคะนี่ แล้งหน่อยสักหนึ่งอาทิตย์นี้พอดีเลยนะคะแม่ เอฟ ซี ชาวนาได้หว่านข้าว อ่ะขนุน ขนุนน้อยขนุนน้อย ขนุนมงคล มีแต่ชื่อเพราะๆเลยที่แม่แม่ เอฟ ซี เอ่ยเอ่ยบอกนะคะขนุนมงคล ขนุนเงินทอง ชื่อเพราะๆทั้งนั้นเลย นี่ทำแบบนี้เราจะ ปลอดภัยที่สุดนะคะแล้วก็จะมั่นใจมากเลยไม่ต้องกังวลเลย ไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังนะคะนี่ ล็อกคอไว้ที่ เอาเชือกล็อกคอไว้ที่อ่าเสาไม้ แล้วก็ควานโอ๊ตก็จะ ผูกสองขากับพายโค้กนะคะใส่ปลอกสองขา เพื่อความปลอดภัย ใช่ไหมขนุน ขนุนมีเพื่อนแล้วขนุน สำหรับพายโค้กนี่ต้อง ปลอดภัยไว้ที่สุดเลยนะคะพายโค้ก พายโค้กว่าควานไปไหนมองหาอยู่เมื่อกี้ควานไปทำธุระก่อน ปวดเยี่ยวปวดเยี่ยว เสร็จแล้วต่อไปก็จะ เอาโซ่ผูกที่เสา แล้วก็อีกหน่อยก็จะปล่อยเชือกไว้ปล่อยเชือกออกนะคะนี่ ขนุนอะไรเริ่มตึบมาทีละนิดทีละนิดบอกขนุน ฮะ เริ่มมาทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อย ขนุนมงคล อ่ะว่าไงลูกหันหน้ามาทำไมทางนี้ เมื่อไหร่จะนอนสักทีเนาะนี่หน้างอยงอยเงาเงานี่ อ่ะอ่ะโยกไป โยกไปโยกไป สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ครับผมขนุนน้อยนะคะฝากไว้อ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ ขนุนมงคลครับ ขนุนมงคลครับเพราะว่าผมเอาคะแนนเพราะว่าเอาคะแนนพี่ใหญ่ไปซื้อน้องชายมานะคะนี่อยาก เออ ขนุนมงคลนี่ก็เพราะอีกอย่างนะแม่แม่ เอฟ ซี ขนุนเงินทองนี่ก็โอเค เพราะเหมือนกัน ใช่ไหมขนุนเอาชื่อไหนกันแน่เนี่ย อ่ะเสร็จแล้วพายโค้ก เอาเชือกออกก่อนนะคะพายโค้ก ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะที่รักและเอ็นดูพายโค้กพายขนุนอ่าเจ๊วาดเจ๊พรทิพย์แล้วก็พี่ใหญ่นะคะขอบพระคุณมากๆเลย ขอบคุณทุกการกดไลค์ให้นะคะ เออสูงมากพายโค้กนี่ สูงจริงๆเลย อ่าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ